俺の町に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server หกสองหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับ สี่สิบแปด แล้ว อ่า เราวันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ตะเวนทุ่งนาเหมือนเดิมนะฮะ เป็นจะเป็น อี พี สอง แล้วกันนะวันนี้ เอ่อ จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง อ่า หวังผลเก็บเกี่ยวกับร้านของชำนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มีนิดๆหน่อยๆ เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆจากเมื่อวานนะฮะ มาอัปเดตพลังแล้วก็ตะเวนทุ่งนานิดๆหน่อยๆ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับพลังนะครับ ไม่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ดันนะฮะ ช่วงนี้ไม่ได้ดัน ก็จะดองของไว้ทำกิจกรรมซะมากกว่า อ่า อันดับพลังอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ผ่านด่านอยู่ที่อันดับ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ตัวละครสุดเก่งตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสี่ นะฮะ กิลอยู่อันดับสามครับ ตอนนี้พลังกิลขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เลยเนี่ย สาม สี่ ร้อย ร้อยห้าล้านแล้วครับตอนนี้ โอเค ต่อมาเราก็มาดูลานประลองครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับผม โดนแต้มโดนเรียวไทม์ก็อยู่ที่ อ่า พันสอง พอดีฮะ พันสอง ก็จะได้ตรงนี้รับรางวัลกัน เฮ้ ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร เผื่อเราได้ดีๆไหม อ่า มี มี เหมือนจะดีนะ แต่ก็ไม่ดีนะฮะ <laughs> อ่า ถ้าเป็นแต้ม พันเก้า บวกเนี่ย ก็จะมีสแตทเพิ่มเติมนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เราก็คงขึ้นไม่ไหวแล้วตัวเราธรรมดาเกินไปอะโอเคครับผม แค่นี้เดี๋ยวไปพูดคุยกันในตะเวนทุ่งนานะฮะ มา อ่า อันนี้วางผลเก็บเกี่ยวนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเราต้องเก็บเกี่ยวนะฮะ เก็บเกี่ยวรวงข้าวกับฟางนะฮะ เนี่ยรวงข้าวกับฟาง เพื่อที่จะเอามาแลกของพวกนี้นะฮะ ถ้าแลกครบ หนึ่งหมื่น เนี่ยก็จะได้ตั๋วดำเพิ่มอีกสองใบนะฮะ ก็ไม่ต้องฟาร์ม อ่า ฟาร์มวันละครั้งก็ได้นะฮะ วันละครั้งสองครั้งก็ได้ ไม่ต้องไปฝืนมัน ไม่ต้องไปฝืนใช้เพชรเยอะ ฟาร์มครั้งสองครั้งก็พอครับ ที่เหลือก็ดอง ดองเพชรไว้ เนี่ย ดองไว้ประมาณสักวันละสองร้อยอ่า วันละสองร้อย วันละสองร้อยถ้าวันสองร้อยยี่สิบวัน อ่า ตอนนี้สิบเก้าวันละ วันละสองร้อยสิบเก้าวัน เอ่อ จะเป็นเท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะฮะ สองร้อยคูณสิบเก้า อ่า ก็จะเป็นสามพันแปดร้อยเพชร ส่วนสามพันแปดร้อยเพชร สามพันแปดร้อยเพชร อ่า หาร ห้าสิบ ก็จะได้เจ็ดสิบหกโคมไฟ เจ็ดสิบหกโคมไฟนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะ อ่า ประมาณนี้ อ้าว ทำไมมันซื้อได้แค่หกสิบหก อ๋อ เพชรเรามีแค่นี้ ตอนนี้ เนี่ย หกสิบหกโคมไฟ หกสิบหกโคมไฟก็คูณยี่สิบ ก็ได้พันสามร้อยยี่สิบ ก็น่าจะทัน สบายๆ ประมาณนี้ ฮะ ของพวกนี้ก็อย่า อย่าลืมมาซื้อพวกนี้นะ ตัวอาวุธเนี่ย ก็ซื้อไปด้วย ซื้อเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดเยอะ ซื้อไปเลยฮะ มัน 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 มันได้ใช้อยู่แล้วอะ ในอนาคต ไอของพวกนี้ก็ได้ใช้เกือบหมดเลยนะฮะเนี่ย อันนี้เอาไปทำของแดง สองอันนี้ อันนี้เอาไปอัพ เอ่อ อะไรนะ อะไรสีม่วงอะ ลืมละ สักครู่นะฮะ ปลุกตื่น อ่ะ ปลุกตื่น ปลุกตื่นพลัง เนี่ย สองอันเนี้ย อันนี้ทำของม่วง อันนี้ล็อกแผ่นทักษะ เนี่ย แผ่นการ์ด buff เนี่ย ไม่ใช่แผ่นทักษะดิ แผ่นการ์ด buff เออ เขาเรียกว่าการ์ด buff ป่ะ เออ การ์ด buff มันได้ใช้หมดนะฮะ อันนี้ก็เนี่ยสถานี supply นี่ก็ได้ใช้ คือช่องนี้คือได้ใช้หมดเลยนะ เนี่ย คือช่องนี้คือก็พยายามซื้อให้ครบแล้วกันนะฮะ อ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อสามวันหลังนี่ก็ได้ แต่ก็ไอ้พวกที่เหลือที่ต้องซื้อนะ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย เราสามารถทำของแดงได้แล้วนะ ในเวล เอ่อ เก้าสิบป่ะ แปดห้าหรือเก้าสิบนี่แหละ ทำไม่ค่อยได้ฮะ เนี่ย และส่วนอันนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกันฮะ <laughs> มันเหมือนกับไอในเฮาส์อ่ะ ใช่ในเฮาส์หรือเปล่าวะ ที่มันไปต่อจิ๊กซอว์อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เอ๊ะ นึกไม่ออก อ๋อ คอตูม ใช่ปะ ใช่ต่อคอตูมปะ อ่า ใช่ปะ เหมือนจะใช่นะ เหมือนจะใช่ เนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะ ตัวนี้ต้องปลดล็อกสามหมื่นนะ ใช้รวงข้าวสามหมื่นถึงจะได้ แต่ที่สำคัญเลยคือตัวดำเนี่ย สองใบ ตรงนี้ต้องซื้อนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมีนี่หินปลุกตื่นรูนเนี่ย ที่เหลือก็น่ามันก็ น่าซื้อหมดแล้วฮะ ก็มีแค่นี้ฮะกับเอ่อตรงนี้ก็ตอนนี้ผมได้เอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มแล้วนะ ซึ่งผมทำแค่ภารกิจเฉยๆนะครับยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย ยังไม่ได้ซื้อจากตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมยังห้าร้อยอยู่เลย ก็เก็บไปวันละพันวันวันละห้าร้อยบวกบวกนิดๆยังไงสิบเก้าวันน่ะยังไงภายในสิบเก้าวันน่ะเราเราทันอยู่แล้วฮะ ถ้าได้ เนี่ยถ้าได้พันบวกนิดๆใช่ไหมแล้วเราสะสมวันละ อ่าวันละร้อยเพชรก็ได้เนี่ย ลองดองไว้วันละร้อยเพชรเนี่ย ยังไงวันหนึ่งเราได้ประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยอยู่แล้วไง ลองเราลองมานับดูแล้วกันนะฮะก็ จากเอ่อภารกิจภารกิจก็สี่สิบแล้วภารกิจสี่สิบใช่ไหมเออไม่ใช่สี่สิบ ภารกิจได้ร้อยยี่สิบอ่าร้อยยี่สิบ ภารกิจได้ร้อยยี่สิบอ่าร้อยยี่สิบบวก แล้วก็ตรงไหนอีกตรงกิลอ่ามันไล่ไล่แต่แรกเลยดีกว่า ไล่แต่เริ่มเลยอ่ะอ่ะเขาก่อน อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้ไม่ได้ ไล่แต่เฮาก่อนนะฮะ quest เนี่ยอ่ะ ได้เอาที่แบบได้ชัวร์ๆนะอ่ะห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบบวก แล้วก็ออกมาจากเฮา แล้วก็ภารกิจรายวันเนี่ยได้ละร้อยยี่สิบ เป็นร้อยเจ็ดสิบละที่ได้ชัวร์ๆนะ อัญเชิญคงไม่มีไม่มีไม่เกี่ยว อ่ะกิว กิวเนี่ยถ้าเนี่ย กิวได้เท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ กิวได้อีกแปดสิบนะฮะ อ่าแปดสิบแล้ว แปดสิบแล้วมาประลองประลองนี่ก็ไม่ได้ละประลองนี่จะได้ตอนอ่ากลางตอนสิ้นสุดของวันนะฮะตอนประมาณ สามสี่ ทุ่มประมาณนี้ มันจะให้เรารางวัล เนี่ยรางวัลของผมจะได้เอ่อสองร้อยหกเพชรใช่ไหม สองร้อยหกเพชร โอเค แล้วไหนอีก ไม่ใช่ดวลเร็วทางไม่ใช่ อันนี้อันนี้ศึกดวล ได้ห้าสิบนี่ไม่รวมกับที่ท้าดวล สี่ครั้งอีกนะฮะอันนี้บวกไปห้าสิบ ได้ห้าร้อยละ ห้าร้อยแล้วไปถึงไหนอีก ทำไมมันได้น้อยจัง <laughs> เราได้จากไหนอีกเนี่ยจริงๆแล้วได้จากตรงนี้อีกนะสำรวจเนี่ยน่าก็ได้ สำรวจก็ได้กดนู่นกดนี่มันก็ได้ แต่เอานี่ก็คือวัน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 คือเรายังไม่ได้จากพิเศษตรงไหนเลยนะ เราได้จาก quest ที่มันเห็นจะๆเนี่ย คือเราก็ได้แล้วอ่ะห้าร้อยกว่าเพชร แล้วตรงไหนอีก เหมือนจะมีตรงนี้ปะ อันนี้บิงโกก็ใกล้จะครบแล้วนะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หรือเมื่อรืนน่าจะได้สองช่องนี้ เหมือนจะได้ตรงนี้ปะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นตัวเปล่าเหรอ โอเค น่าจะได้แค่นี้แหละ จริงๆมันได้เยอะกว่านี้นะ แต่จำไม่ได้ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมทำ ทำ เดี๋ยวอัดคลิปไว้ให้แล้วกันว่าจะได้ได้จากไหนมาบ้าง เอ่อ ในช่วงเลเวลแปดสองนะ ไอผมก็ลืมไง ของทองไม่ออกเลย ซื้อเลยดีไหม กระบองเหล็ก สะสมเศษ มันได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ได้เพชรก็ได้ประมาณ ไหนเราจะมาซื้อตรงนี้อีก เนี่ยเราซื้อตรงนี้ไปเนี่ย ผมซื้อตรงนี้ไป อ่า ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ห้าสิบ บวกกับเท่าไหร่อ่ะ อันนี้สามสิบ ก็ประมาณสองสามร้อยอ่ะ ตรงเนี้ย ใช้กับตรงนี้ไปประมาณสองสองสามร้อยต่อวันนะ ผมว่าก็ได้ได้หลักพันอยู่นะ เพชรอ่ะ ได้ไม่น้อยนะ จำไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดู เอ่อ เดี๋ยวอัดคลิปให้ตอนเช้าที่ผมเริ่มตื่นเช้ามาผมทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมอัดเลย โอเคฮะ อ่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย มาพูดแพร่มพูดไปเรื่อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอ่อ วันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย